สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะมดก็จะพามาพบกับ ECO CAR นะคะ ราคาเบาๆอีก1คันนะคะ ที่ภูมิใจจะนำเสนอสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเจ้า MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX นะคะโมเดลปี 2017 คันนี้นะคะ กับราคา ที่บอกได้เลยว่า คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดสุดๆนะกับเจ้าคันนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะแจ้งราคาเนาะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องออยพาชมเลยนะคะรอบๆคันสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ ก็เป็นโมเดลปี 2017 นะคะ สีเทานกพิราบนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ 78 แรงม้า 3 สูบนะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ ECO CAR นั่นเองนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ สวยงามลงตัวนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้นะคะสำหรับ Mitsubishi นะคะออปชั่นนะคะครบๆอย่างที่ บอกไปในทุกๆคลิปเลยนะคะ ตัวนี้ รถ ECO CAR ประหยัดน้ำมันนะคะ มีให้เลือกสรรกันเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะรีวิวสลับกันกับรถกระบะนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ Athlete บ้างหรือแม้กระทั่งตัว โฟร์วีลบ้างนะคะ แต่สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาที่รถเล็กเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ คันนี้โมเดลปี 2017 นะคะ แต่เลขไมล์อยู่แค่น้องออยซูมเข้าไปใกล้ๆเลย 31,370 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับโมเดลปี 2017 เนาะไมล์แค่ 31,970 กิโลเท่านั้นเองนะคะ มีปุ่มนะคะปรับ เขาเรียกว่าอะไรปรับเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยให้ด้วยนะคะแอร์แบ็กคู่นะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX โมเดลปี 2017 นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราดู ห้องโดยสาร ด้านหลังกันนิดหนึ่งนะคะ มาเลยตามด้วย ด้านท้ายนะคะของรถนะคะ ตัวนี้เลยนะคะก็ เช่นเดิมนะคะ เราก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะกล่องเก็บสัมภาระเนาะที่ Mitsubishi เขาก็จะเล็งเห็นถึงความอะไรอะความใส่ใจในการแบบ กระจุกกระจิกของอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ยังคงเดิมครบนะคะ ตัวนี้ มาเลยมาเรื่อยๆตัวนี้นะคะก็จะมี จอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะแล้วก็คู่มือนะคะ ครบนะคะคู่มือเข้ารับบริการเล่มดำทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะสำหรับแม่ <laughs> พูดลิ้นพันกันเลยทีเดียวสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ ที่ภูมิใจนะคะมานำเสนอ น้องออยดูห้องโดยสารตอนหน้าด้วยอีกสักนิดนึงนะคะ ภายในรอบๆนะคะด้านข้างก็ตกแต่งด้วย piano black นะคะคอนโซลกลางเช่นกันนะคะเหมือนกันเลยนะคะ นี้ก็สวยงามนะคะ เดิมๆ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX โมเดลปี 2017 นะคะกับราคาเนาะเดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 299,000 บาทนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ ECO CAR นะคะราคาประหยัดผ่อนสบายๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่ภูมิใจจะมานำเสนอสำหรับวันนี้นะคะสามารถโทรสอบถามมดได้นะคะที่เบอร์ 083-100-6161 นะคะมีปัญหาในการ ไม่เข้าใจในเรื่องของส่วนของเอกสารในการซื้อขายก็สามารถโทรปรึกษาได้นะคะหรือว่าติดตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถโทรปรึกษาได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษา คุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่โทรสอบถามเข้ามานะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าอีกแล้ว
ต้องบอกอะไร